สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ยังจำกันได้ไหมครับ กระทงคุณไสย กระทงสะเดาะเคราะห์ กระทงหลงทาง ที่ยูทูบเบอร์ ป้าแก่ ปากเสียคนหนึ่ง ดันเสลอเอาไปลอยในลำธาร ซึ่งอยู่ในเขตที่ดินแม่น้อง จนเป็นเรื่อง ผมมานั่งทบทวนดูตั้งแต่มีเรื่อง กระทงบ้าบ่อนี้ ฝั่งเถิกพวย และผองพวก มีแต่เรื่องสวยๆเข้ามาในชีวิต เริ่มตั้งแต่ โดนแจ้งเรื่อง ครอบครองเสาไฟฟ้าหลวง จั่วหลังคาบ้าน ล้ำที่ดินหลวง เจาะบ่อบาดาลลึกเกินกำหนด แล้วไม่ขออนุญาต ยูทูบเบอร์ บางช่อง โดนชาวบ้านกกอกร้องเรียนทำผิดกฎ ยูทูบเบอร์หลายช่อง โดนแจ้งความ โดนฟ้องคดีหมิ่นประมาท เอฟ ซี จากใต้ มาเที่ยวบ้านจำเลย แล้วประสบอุบัติเหตุ และล่าสุด เถิกพวยตาแก่ และยูทูบเบอร์ มีอาการป่วย ผมว่ากระทงของป้าแก่ปากเสียคนนั้น มันเป็นกระทงแห่งความซวย จริงๆนะครับ ไม่รู้แกไปอธิษฐานอะไร ทำไมความซวย มาเยือนฝั่งแกล้วนๆทำให้ผมนึกถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ที่ศาลนัดฟังคำพิพากษา คดีลุกป่า สร้างปูนปั้น สัญลักษณ์บาปคนบางคนจะซวยหนักเข้าไปอีกหรือเปล่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ กรรมคือการกระทำ ทำอะไรไว้ ต้องได้รับผลแห่งการกระทำนั้น หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ความซวยกลับไปหาพวกมัน เอาไปลอย แล้วเอากลับคืนมา คือความซวยมาด้วย เลยซวยยกฝูง เพราะแก่คนเดียว คำขุ่นเป็นเหตุ สังเกตได้ กลับคืนสู่ปกติ เมื่อเจ้าเมืองเข้ากรง ไม่เกี่ยวกับกระทงหรอกคุณ มันเกี่ยวกับพฤติกรรมคน สันดานเลวของมัน ที่ชอบท้าทายกฎหมาย แต่ก็นะ การทำกระทงของมัน ก็คือหนึ่ง ในพฤติกรรมที่ไม่ดีของมัน กรรมเกิดจากการกระทำ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ขอทานจนรวย จนเกิดเป็นนิสัย ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ตอนแรกกะว่าให้สมุน เอาเคาะไปลอยใส่ แต่ที่ไหนได้ มันโดนย้อนกลับเข้าหาตัวบงการ ผู้อยู่เบื้องหลัง คำคุณ สร้างกรรมไว้มาก ก็ได้รับกรรมมากนะ พ่อพระเอก อืม จริงด้วยค่ะ อีกสามวันก็ไปเที่ยวแล้วจ้ะ บ๊ายบาย คิดจะสาปแช่งคนดี แต่ลืมไปหรือเปล่า คนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วทำไม่สำเร็จ คำสาปแช่ง ก็จะย้อนคืนเจ้าของ และคนสมรู้ร่วมคิดค่ะ กรรมกำลังทำงานจ้า นึกภาพตามไป คือใช่เลยครับ สองจำเลย รับสิ่งเลวร้ายไปเต็มๆ และยังคงต้องรับความซวยต่อไป ถูกต้องครับ ผมเชื่อตั้งแต่แรกว่า กระทงที่เอาไปวางไว้ เขตลำธารบริเวณที่แม่น้อง เป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่ๆ และคิดว่าจำเลย มีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้ด้วย แม่น้องจับได้ ถึงได้เอากลับไป นั่นคือสิ่งที่ไม่ดี กลับคืนเข้าสู่ตัวเอง กรรมจริงๆ กระทงหลงทาง หลงทางกลับเข้าตัว กรรมกำลังทำงานครับ ละครเรื่องนี้ใกล้จะอวสานแล้วสิ ตอนจบหวังว่า พระเอกกับนางเอก คงจะติด จุดๆหวังว่าจะไม่รอลงอาญานะจ๊ะ ให้ทุกคนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเข้าตัวจำเลยเองทั้งนั้น ฮ่าฮ่าฮ่ากรรมกำลังลงโทษพวกมัน ปัจจุบันใจมันคงร้อนรุ่ม ภาวะพะวง เรื่องศาลจะตัดสิน คดีลุกป่า ดูสีหน้า เศร้าหมองมากครับ เวรกรรมมาแล้ว ไม่ต้องรอนะจ๊ะ ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้แหละสำหรับคนที่จะช่วยให้มึงพ้นผิดอีกหน่อย ก็เจอเหมือนมึง สบายมานาน อยู่บนความทุกข์ของคนอื่น นานเป็นปี กินอิ่มนอนหลับวันๆ ใช้เงิน มีความสุข ตอนนี้คงจะหมดโปรแล้วนะ ก้มหน้า รับกรรมต่อไป ทุกๆตัว ที่เกี่ยวข้อง จะซวย โชคร้ายตลอดชีวิต บาปนั้นคืนสนอง ยี่สิบเอ็ด นี้ รอฟังข่าวดี คำพิพากษาให้จำเลย ไปร้องเพลง ในคุกด้วยเถิด ของไม่ดีมันย่อมเข้าตัวมันเอง กรรมกำลังตามสนองพวกมันครับ ขอให้พวกมันได้รับกรรม โดยเร็วพลันด้วย สาธุสาธุ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ใครทำอะไรไว้ ก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้น สาธุสาธุ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี สอง เช่นกัน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า รู้สึกได้ว่าจำเลยคู่นั้น กำลังจะเริ่ม อาการคลุ้มคลั่ง ยิ่งใกล้วันตัดสินคดี ยิ่งมีคนออกห่างตลอดเวลา คงกลัวเหงา ฮ่าฮ่าฮ่า กำลังนับดอกไม้ หนีไม่ทัน หนีไม่หนี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ขอให้ติดคุก ขอให้มันสู้คดีน้องชมพู่ในคุกค่ะ ไม่ต้องกลัว ขี้ข้าคนสนิท ได้คดีเกือบทุกคน คนเราดูอาการแล้วมีพิรุธมาก มันดูไม่ยากค่ะ สีหน้าดูการแสดงออก คนที่เชื่อเขาเราจะไปโทษไม่ได้ มันมาจากการหลอกลวงค่ะ สุดท้ายคงจะไม่เหลือใคร ใครบอกใครเตือน เก่งไปหมด รู้ทุกอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่า ใกล้จะถึงเวลาแล้วจ้า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจ้า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ